สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
ใช่ครับ
โอ้ยรูปข้างหลังอิคคิวซังสวยจังใครทำเนี่ย อิคคิวซังทำใช่ไหม
ฮะ ครับ
โอ้โหอิคคิวซังทำให้ นี่สวยงามตามท้องเรื่องวันนี้ท่านผู้ชมเราจะไปอัปเดตต้นดอกนางพญาเสือไม่ใช่สิต้นซากุระญี่ปุ่น
เพราะ เรามา ตอนนี้เรามาอัปเดตตอนประมาณกี่โมงครับ
ตอนนี้เราก็มาอัปเดตตอน ช่วง 5 โมงเย็นกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมกับบรรยากาศ
คือเราไม่ได้มาแบบเช้าๆ
ใช่ครับดูบรรยากาศที่หมอกกำลังวิ่งผ่านช่องเขา
เพราะ ตอนนี้ประมาณ
นี่คือต้น นี่ที่คือต้นดอก ซากุระญี่ปุ่นซึ่งอยากจะบอกว่าดอก
เพราะ เรามีสองต้น
ใบ ใช่ครับของเรานี่ใบร่วงหมดต้นละ
เพราะ นี่มาดูต
ต้นอะไรครับ
้นที่มันแบบเราปลูกครับ
อ๋อต้นที่เรากำลังปลูกใหม่ใช่ไหม
นี่
ไหนฮะ
สองต้น
อ๋อนี่คือต้นที่เราปลูกใหม่นั่นเองท่านผู้ชมต้นขนาดนี้แล้วเราปลูกได้ตั้ง2ต้นเนี่ยที่จริงเราเพาะตั้งหลายต้นนะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ทันได้ส่งให้ท่านไม่ใช่เราไม่ทันได้ปลูกเดี๋ยวปีต่อไปเราจะปลูกเรียงไปอย่างนี้เอาไหม
คือมันแบบหมู
เนาะเป็นอุโมงค์ซากุระเราจะปลูกแนว
ซากุระ
ไปอย่างนี้ยาวเอาไหม
เอาแล้ว
เนาะแข่งกับโครงการหลวงเนาะ
ครับ ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวเรา มาปลูกต้นซากุระกันแต่ที่แน่ต้องเพาะก่อนดูกว่าจะโตขนาดนี้อันนี้3 ปีแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ย
เพราะมีหลายกิ่งเลย
ใช่อันนี้ทิ้งไว้หลายๆกิ่งเลย เราจะเอาไว้ให้มันโตซึ่งแม่ของมันก็อยู่นู่นเองนะฮะท่านผู้ชม
แล้ว
ต้นแม่มันอยู่นู่นไปเราไปอัปเดตกันว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วมันพร้อมที่จะบานหรือไม่ได้ข่าวว่ามันมีต้นของที่ร้าน Angkhang บ้านสวน มันออกดอกใช่แต่ว่ายังไม่
มันออกแล้วครับ เดี๋ยวเราไปรีวิว
เยอะเดี๋ยวต้นนั้นเราก็ไปทำคลิปต่างหากอีกคลิปนึงแต่วันนี้เราวนข้างในโครงการหลวงนิดนึงดีกว่าไปครับ
ไปครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาในสถานีเกษตรหลวง Angkhang กันแล้วเนาะเกียร์ซังเนาะ
ครับ
ต้นที่เราเห็นด้านหน้าของเรานี่คือต้
ต้นซากุระ
นซากุระใช่ไหม
ครับ
นี่ท่านผู้ชมตอนนี้ใบโซนทางขวามือของเราเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราดับเครื่องแล้วปล่อยไหลไปดีกว่าเนาะเกียร์ซังเนาะ
ครับ
นี่ทางขวามือของเรา มันร่วงเกือบหมดต้นแล้วเหมือนกันยกเว้นทางด้านซ้ายมือเนาะเกียร์ซังเนาะ
ครับ
ต้นที่อยู่เกาะกลางถนนโซนนี้ยังร่วงไม่หมดนั่นเองนะครับ
เพราะว่ามันอะไรครับ
เพราะว่ามันอะไรเพราะว่ามันยังไม่ร่วง
เพราะ
<laughs> ครับ
นี่แมกโนเลียเราก็ออกแล้ว
โอ้แมกโนเลีย เลียไม่ใช่แมกโนเลียนะท่านผู้ชมแมกโนเลียนี่ฮะต้นแมกโนเลียของเราก็
หอมมาก
โอ้ยเรามาถึงตรงนี้ก็หอมแล้วนะคิดซังเนาะ
ครับ
นี่ต้นแมกโนเลีย ส่วนแปลงดอกไม้ของเราปลูกกันแล้วนะฮะด้านฝั่งด้านนู้นจะเป็น
อันนี้ดอกฟอกกบ
ดอกอะไรนะ ถูกต้องดอกฟักครบนะฮะตอนนี้ ปลูกแล้วประมาณเดือนหนึ่งน่าจะใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งกว่ามันจะโตนะฮะ
เพราะ เดี๋ยวเรามารีวิวว่ามันสูงแค่ไหน
ได้เดี๋ยวคลิปอัปเดตดอกไม้ดีกว่าเนาะเรามาทำกันวันนี้เรามาเนี่ยฮะเพื่อที่จะพาอัปเดตเนี่ยดอกนางพญาเสือโคร่งเอ้ยไม่ใช่สิดอกซากุระญี่ปุ่นแท้ๆเนาะ
ครับ เพราะเราเห็นหมอกด้วย
โอ้ยต้นนี้มันตายแล้วตัดทิ้งไว้แล้วนะ
ใช่ครับ
พ่อไม่ได้สังเกต
ตอนนี้ก็โซนตรงนี้ก็
นะ
อะไรนะบัวเหรอไม่ใช่
อะไรเหรอลูกอะไร
ลูก
ลูกพลัม
ลูกพลัม
หรือว่าลูกไหนนั่นเองใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ฝั่งด้านนี้ก็ร่วง พอสมควรนะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นดอก ซากุระญี่ปุ่นเนาะคิวซังเนาะ
เพราะมีแค่ประมาณ
เหลือต้นใหญ่ๆอยู่ประมาณ7ต้น นี่โซนด้านนี้ก็ ใบยังไม่หมดนะก็เท่าที่ดูคาดการณ์ก็น่าจะเหมือนปีที่แล้วแหละ
อันนี้
อันนี้ย้ายมาปลูกใหม่
เพิ่ง คือ ไปขึ้นแล้วครับ
ใบเยอะขึ้นแล้ว เมื่อก่อนมันออกดอกใช่ไหมตอนนี้
ใช่
เมื่อช่วงต้นเดือนปลายเดือนที่แล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้มันยังมีตูมมันอยู่นะท่านผู้ชมมันก็ยังจะออกอยู่นะ แต่ว่าน่าจะ
ออกไม่เยอะแล้ว
ใช่ครับ น่าจะออกใบซะส่วนมากเพราะว่ามันเป็นต้นที่ บอนมาแล้วก็มาปลูกทดแทนต้นที่มันตายไปนั่นเองนี่ส่วนด้านนี้อีกกี่ต้น 5-6 ต้นเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอ้ย ต้นอันกาแฟอาราบิก้าก็กำลังดอกเม็ดเต็มเลยเริ่มแดงแล้วเริ่มสุกแล้วเห็นไหม
เริ่มสุกแล้ว
เริ่มสุกแล้วเนาะไปงั้นเราไปสวน80กันเลยดีกว่าน้องคิวซังเนาะ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่สิสวนอะไร
สวนเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติ72พรรษาเนาะโอ้ยดอก
ครับ
เหมยหรือว่าดอกท้อออกเต็มเลยท่านผู้ชม
สวย
สวยเลยเนาะ
ครับ
ไปเราไปข้างในกันดีกว่าไปกันครับ
ไปครับ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ตรงบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ72 พรรษาแล้วนะครับ
พ่อครับ เมื่อกี้เราเหมือนเห็นฝนตกครับ
เราอยู่ไกลๆเรามองมันเห็นฝนตกเราก็รีบกลับไปเอาร่มมาท่านผู้ชม
แล้ว ก็
มาเข้ามาใหม่อีกรอบนึงใช่ไหม
ฮะ
นี่แต่ว่าเราไม่ได้พาเดินชมดอกไม้ตรงนี้น้องคิวซังเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไป
เราจะขึ้นไปข้างบน
ตรงสวนข้างบนนู่นน้องคิวซังเนาะถือกล้องเลยคิวซัง
ครับ
ลากยาวเลยนะท่านผู้ชม ไป
สตาร์ทครับ
สตาร์ทเครื่องไปกัน เราขึ้นไปข้างบนกันเนาะ
ครับ
วันนี้เราจะมาอัปเดตต้นดอกอะไรนะ ดอกซากุระญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะ
ซากุระ ช่วงนี้ใบร่วงแล้ว
ช่วงนี้ใบร่วงแล้วแล้วก็ร่วงเยอะเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอ้ดูต้นแมกโนเลียต้นนี้ดอกเต็มต้นเลยท่านผู้ชม
หอมมาก
หอมมากจริงๆหอมมากๆหอมมากๆเลย
มีกระหล่ำแฟนซีด้วย
โอ้กำลังเป็นซีปลูกเสร็จแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ ถึงแล้ว
ถึงแล้วที่จอดรถ VIP ของเราขวางเลย
ไม่มีใครก็ลองไปขวางเลยครับ
<laughs> โอเค มาขวางกันเลย นี่ฮะบริเวณนี้จะเป็นสวนอะไรนะครับ
สวนซากุระญี่ปุ่น
สวนซากุระใช่ไหมคิวซังครับผม
พ่อครับ ทำไมเขาเรียกว่าซากุระญี่ปุ่นครับ
ทำไมเขาเรียกว่าซากุระญี่ปุ่นเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่เอามาจากประเทศญี่ปุ่นไงครับแล้วก็คนประเทศญี่ปุ่นเขาเรียกต้นนี้ว่าดอกซากุระเราก็เลยได้ชื่อนี้ตามจากประเทศญี่ปุ่นมาก็เลยกลายเป็นดอกซากุระของญี่ปุ่นที่มาอยู่ในประเทศไทย
ครับ อ๋อ
นั่นเอง
ครับ
เนาะ
เพราะข้างบนนี่ไม่มีใคร
ข้างบนนี้ไม่มีใครเลยเพราะว่าเราเข้ามามืดค่ำแล้วไงคิวซัง
เลยครับ
เลยได้บรรยากาศแบบนี้เลยท่านผู้ชมส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีต้นที่เอามาปลูกใหม่นิดนึงพอสมควรเนาะโอ้ยพื้นนี่ร่วงเต็มหมดก็คือต้นแอปเปิลป่าเนาะคิวซังเนาะ
ลูก แอปเปิลป่าครับ
โอ้เยอะมาก ดูเต็มเลย
กินได้ไหมก็
กินได้ท่านผู้ชม นี่เดินไประวังอันนั้นนะ
ลื่น
ลื่นอะไร
ลูกแอปเปิลป่า
แอปเปิลป่าเพราะมันแข็งมากใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะส่วนด้านนี้ก็ ยัง ไม่ร่วงเนาะคิวซังเนาะคาดว่าน่าจะร่วงก็ประมาณปลายเดือน
ครับ เพราะ
เดือนนี้แหละปลายเดือนนี้แหละ
ตรงเนี้ยดินมันจะมีอุโมงค์ด้วย
ใช่อุโมงค์
ซากุระ
ซากุระนั่นเองใช่ไหมคิวซัง
ครับ
นี่แถวนี้ก็เอาต้นซากุระญี่ปุ่น
นี่พ่อ
ปลูกเพิ่มหลายต้นเลยนะนี่
เนี่ยใกล้ๆนี่เลยครับ
ใช่ครับต้นเล็กๆโอ้ใช่ครับอยู่ตรงหน้าต้นเตี้ยๆเลยเนาะคิวซังเนาะ
ไม่ต้อง ล้มมันแบบนี้ ครับ
นี่ซากุระญี่ปุ่นก็เริ่มมาปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะมีตั้งหลายต้นเนี่ยต้นนั้นก็ใช่ต้นก็ใช่อันนี้คือต้น ที่เอามาปลูกใหม่นั่นเองนี่ก็ใช่ท่านผู้ชม
พ่อครับ
โอ้ปลูกอีกเยอะเลยนี่โซนด้านนี้
ตรงนี้ก็เป็นสวนซากุระเหมือนกัน
ใช่สวนซากุระเหมือนกันท่านผู้ชมเอ๊ะ นี่ฮะบรรยากาศโดยรวมเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ใครที่มี plan อยากจะมาชมดอกซากุระนะเท่าที่ดูตอนนี้ก็ ในสถานีเกษตรหลวง Angkhang เนี่ยน่าจะ บานไม่ต่างจากปีที่แล้วก็คือประมาณ ต้นมกรานั่นแหละน้องคิวซังเนาะ
ครับ
มกราดังนั้น ธันวาถามว่าใครที่มี plan มาธันวา จะมีอะไรสวยๆให้ดูไหมมีแน่นอนน้องคิวซังเนาะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะฮะตอนนี้ก็ปลูกเยอะแล้วพอ
ครับ แล้วก็ปลูกกระหล่ำเป็นสีด้วย
กะหล่ำแฟนซีก็ปลูกแล้วนะฮะอีกไม่นานพอมันโตปุ๊บอากาศหนาวมาเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูสีม่วงสีขาวอย่างสวยเลยนะ
ครับ
อยู่ใต้ต้นไม่ได้อีกซันร่วงใส่หัวนี่คือหัวโนแล้วเนี่ย
หัวคือเจ็บ
ใช่เมื่อกี้มันหล่นมาบกใช่ไหม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวไปมองเลยคือซัน <laughs> เสียวมากนะคลิปสั้นๆคลิปไม่ยาว8นาทีนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อถนนฝั่งขาออกกันดีกว่าน้องยูซังเนาะ
ที่ เราไปปิดคลิปที่ไหนเดียวสวนฟกกบ
ปิดคลิปกันที่สวนฟอกกบแล้วกันไปกันครับ
ไปครับ
นี่ท่านผู้ชมโซนทางด้านนี้ก็ ยังไม่ร่วงเนาะยูซังเนาะ
ครับ
ยังคงเป็นใบอยู่นะครับพี่ๆคนไหนที่อยากให้เราอัปเดตวันนี้มาอัปเดตให้แล้วเนาะยูซังเนาะ
ครับ
วันนี้มาอัปเดตให้เห็นเลยว่ามันยัง มีใบอยู่บนต้นเต็มเลยแต่ว่าดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวอ่ะมันใบร่วงหมดแล้วเนี่ยต้นข้างหน้าต้นแรกที่เราเห็นนี่คือนางพญาเสือโคร่งสีขาวนะฮะนี่บนต้นคือไม่มีใบแล้วเนาะยูซังเนาะ
ครับ
เหลือแต่กิ่งอย่างเดียวเลยนะฮะ ส่วนด้านนี้นี่แต่โซนด้านนี้ใบร่วงหมดเลย หวังว่าคงไม่
ร่วงมากเลย
ที่มันร่วงนี่หวังว่ามันคงไม่ตายน้องยูซัง
เพราะ
ฮะ
เหมือนมันจะตายแล้ว
เหมือนมันจะตายเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าใบมันร่วงนะ เนี่ยโซนด้านนี้
ครับ
ไม่ตายไม่ตายเกียวซังใบมันร่วง
มันตูมอะ
มันเป็นกิ่งอ่อนๆที่กำลังจะแตกยอดใหม่เท่านั้นเอง คือโซนด้านนี้ก็ร่วงไปเยอะพอสมควรเนาะ
ครับ
ถนนฝั่งขาออกมุมนี้จะเป็นไฮไลท์อีกมุมหนึ่งในเวลาที่เรามาเก็บภาพหรือว่าถ่ายรูปเนี่ย โซนนี้จะเป็นโซนที่สวยอีกจุดหนึ่งของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเลยฮะ เพราะว่ามีต้นซากุระแบบนี้ให้เราได้ชมกันเนาะ
เยอะมากมายครับ
เยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันยาวๆต่อไปด้านนอกนั่นเลยน้องกิซังเนาะ
ครับ
อันนี้แปลงอะไร
แปลงบ๊วย
อันนี้คือแปลงบ๊วยใช่ไหม อันนี้คือแปลงบ๊วยนะฮะยังไม่ได้ตัดหญ้านะหญ้ายาวเชียว
พ่อครับวันนี้ก็จะเป็นแบบแก้วมังกร
โหนั่นแก้วมังกรเนื้อสีเหลืองท่านผู้ชมเขาบอกว่าเป็นแก้วมังกรที่หวานมาก หวานจนแบบเลี่ยนเลยนะ แต่พ่ออิคิวซังก็ยังไม่ได้ชิมนะเดี๋ยวต้องหาโอกาสไปลองชิมละ
ต้องไปหาพี่ที่เก็บ
ตอนที่เขาเก็บใช่ไหม
นะครับ ครับ
นี่อันนี้ก็จะเป็นต้นที่อยู่ถนนฝั่งขาออกนะเดี๋ยวปีนี้ไอ้ต้นที่อยู่ทางด้านซ้ายและขวามุมนี้ผมว่าน่าจะสวยเนี่ยคิวซังเนาะ
ครับ
ขวาก็บานซ้ายก็บานเนี่ยน่าจะสวยมากเลยนะเนี่ย
พ่อครับ นี่กุหลาบหนู
ใช่กุหลาบหนูก็ยังออกดอกตลอดทั้งปีอยู่นะเนี่ย
หน้าข้างหน้ามันน่าจะออกเยอะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมุมนี้ที่ลุงขี่ทัวริงชอบมาถ่ายภาพกันเนาะยูซังเนาะ
แล้วก็ แบบสวยมากเลย
ใช่ครับไปยูซังเราไปตรง สวนฟอกกบกันดีกว่าเนาะไปกันครับ
ครับ ไปครับ
ถึงแล้วท่านผู้ชมตรงบริเวณ สวนกลางแจ้งนั่นเองเนาะยูซังเนาะซึ่ง
ครับ
พอเราอยู่ฝั่งนู้นมันก็เหมือนใบไม่ร่วงไม่หมดพอมาฝั่งนี้ทำไมใบมันร่วงหมดยูซัง
อะไรครับ
ซากุระ
เพราะต้นนี้คือเล็กสุดละ
เนาะตอนนี้คือเล็กสุดนะ
เล็กสุดตัว
ใช่ ตรงนี้ตัดหญ้าแล้วตอนนี้ก็รอฟักกรบตอนนี้บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วเนาะคิวซังเนาะ
แล้ว แต่ พร้อมนี่ตัวนี้
ใช่บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วนะ
พร้อมผึ้งมันชอบไป
อยู่ข้างในมันใช่ไหมเพราะว่ามันเข้าไปกินน้ำหวานข้างในไงจริงๆเขาบอกว่าต้นฟอกกรบเนี่ยมันเป็นต้นไม้มีพิษนะคิวซัง
ใช่ ทั่ว เอาไปทำยาเสพติด
ใช่ครับถ้าสมมติว่า เราไม่หวังดีกับใครแล้วก็เอา อะไรนะ
ทำไงเราถึงได้ยาเสพติดมาได้
ฉันพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะ
เราไม่ได้เกี่ยวกับทางนู้นฮะ
ใช่ใช่แล้วก็ ปลูกเพื่อความสวยงามก็พอเนาะคิวซังเนาะ
พ่อครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้บอกว่าดอยอ่างขาง ดอกบัวตองบานแล้ว
โอ้ใช่นั่นไงเต็มดอยไงเห็นไหมเหลืองๆที่อยู่ฝั่งได้
เดี๋ยวเราไปรีวิวกัน
เดี๋ยวเราไปรีวิวกันอีคิวซังบอกไปรีวิวดอกบัวตองดอกบัวตองดอยมันมีนิดเดียวไม่ได้เต็มดอยเหมือนดอยแม่อูคออีคิวซังดอยแม่อูคอนะก็คือดอยทั้งดอยเนี่ยอย่างดอยข้างหน้าเนี่ยเป็นดอก ดูบัวตองทั้งดอยเหลืองทั้งดอยเลยอิคคิวซัง
โอ้โห
โห
ลูกไม่เคยไป
ลูกไม่เคยไปเดี๋ยวรอลูกโตอีกนิดนึงเดี๋ยวพ่อพาไป เนาะหรือว่าปีหน้าดิ
มันคือมันสูงไหมครับ
ใช่
ต้นสูง
สูงต้นสูงต้นสูงมาก ต้องขึ้นไปอยู่บนยอดเขาแล้วก็ถ่ายออกมาถึงจะได้สวยแต่ว่าถ้าจะพาอิคคิวซังไปนี่คือ ต้องมีเวลา2วัน ถ้าไปเช้าเย็นกลับนี่โหโคตรไกลเลยท่านผู้ชมจากดอย Angkhang ไป
มันต้องนอนเหรอครับ
ใช่เราต้องขับรถแล้วไปนอนแถว นู่นเลย เดินทางไปแล้วไปนอนนอนเสร็จอีกวันหนึ่งกลับอย่างเงี้ย เราต้องเอาเต็นท์ไปกางไปกัน2คนพ่อลูกพ่อแม่ไม่ชอบเดินทางแบบนั้น
เราชอบเดินทางครับ
เราชอบเดินทางแบบนั้นเนาะ
เพราะ
ครับ
เรา มันมีฟกก้มนี่มีสี ม่วงกับสีขาวครับ
ใช่สีม่วงสีขาวชมพูก็มีนะ
แต่ครับ
โอเคท่านผู้ชมวันนี้เราเก็บบรรยากาศเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
อัปเดตดอกซากุระญี่ปุ่นที่ปลูกอยู่ในสถานีเกษตรหลวง Angkhang ตอนนี้
ตอนนี้ก็
มันก็ร่วงไปก็ประมาณสัก 60% ได้เนาะคิวซังเนาะส่วนที่เหลืออีก
ครับ
40% ใบยังไม่ร่วงนะครับถ้าให้เราหรือว่าคาดการณ์ก็น่าจะเริ่มบานกันประมาณกลางเดือนธันวานั่นเองนะฮะแต่ก็จะมีต้นที่บานก่อนที่อื่นเขาก็คือต้นที่มันปลูกอยู่ที่ Angkhang บ้านสวนนั่นเองนะลอง เดี๋ยวรอมาอัปเดตกันอีกทีว่ามันบาน ประมาณไหนแล้วน้องคิวซังเนาะ
ครับ
น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าละถึงจะได้เห็นคิวซังอาทิตย์นี้ ไม่ได้เห็นแน่นอนซึ่งอาทิตย์หน้าพ่อไม่อยู่ดอย ประมาณ
6 วัน
6วันเนาะ
ครับ
ไม่ได้เจอเลยแต่อีคิวซัง
นู่น
นาดาว
ค่ะ ได้แล้ว
6 วันเนาะอีคิวซังเนาะโดยประมาณรับรองว่า จะได้เห็นแต่อีคิวซังอยู่ดอยอย่างเดียวนะอีคิวซังอย่าลืมถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะ พ่อไม่ได้อยู่ดอยอีคิวซังอยู่ดอยก็อีคิวซังทำหน้าที่แทนพ่อแล้วกัน เนอะ รับปากยัง เดี๋ยวท่านผู้ชมคิดถึงดอยนะถ้าอีคิวซังไม่ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูอาทิตย์หน้าไม่อยู่
ฮะ 6 วันนะครับ
6 วันเนาะตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
13
ตั้งแต่วันที่13ยาวถึงวันที่18พ่ออีคิวซังมีภารกิจไปปฏิบัติหน้าที่ที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะใครเจอพ่ออีคิวซังอยู่แถวไหนของเชียงใหม่ทักได้นะที่แน่ๆพ่ออีคิวซังจะไปถ่ายบรรยากาศ ถนนคนเดินท่าแพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
แล้วก็ อะไรห้างอะไรนะครับ
ห้างไม่ได้ไปอ๋อห้างเมย่าที่เป็น street food street อีคิวซัง
คือเป็นขายของ
เป็นขายอาหาร อาจจะได้ชมอยู่ประมาณสัก2คลิปนะถ้าพ่อมีเวลาไปถ่ายให้
ครับ อะไรนะ พ่อมันเป็นยังไงครับ
พ่อก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพ่อเห็นช่องพี่มัสลา101ไปถ่ายมาเห็นมีของกินหลายอย่างเยอะเลย
อะไร
ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมีอะไรให้เราได้ชมกันบ้างแล้วกันเนาะ
ครับ
วันนี้มาเก็บบรรยากาศประมาณนี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าอีคิวซังจะพาไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้น้องอีคิวซังเนาะอย่าลืมอะไรนะครับอีคิวซัง
ครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อีคิวซังและพ่ออีคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะ